เป็นอันสื่อ
ด้วย นะ
เรา
เนาะ
นี่
ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวสิพาไปเด้อพี่น้อง จ้ะ
บ่
เนาะ
อย่ายั่วนะแอน
สนใจบ่สนใจค่ะนะคะเขาสิถ่ายก็ให้เขาถ่ายแต่บ่ให้ บ่ให้อันนี้ไหมบ่ให้สัมภาษณ์เนาะ
แอนนักข่าวไปแล้วบ่ ไปแล้วโอ้ยจะเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้ เออสิจะมาเฮ็ดหยังเนาะ
ถ้าเขา
โอ้ พอมาปุ๊บข่อยแล่นพากันแล่นหนีเลยนะ
ถ้าเขาศึกษาดีๆนะจะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เรามีกรรมสิทธิ์มันจะเล่นงานอะไรเราไม่ได้เนาะตรงทำรั้วน่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิมาถาม ข่อยก็พากันแล่นหนีแหละ
แต่เขาจะไปเล่นงานตรง
ถามแอด
เล่นงาน
แล้วจะ
แมนแอ
ลุงว่า
ทำต่อได้
นให้หน่อยว่า
ลุงเอาตังค์มาจากไหนมา
ไหมวันนี้ เดี๋ยวต้อง
อะไรบล็อก
ทำ
รอพี่ตั้มก่อน
ผมทำไมเนาะโอ้
ทำรั้ว
รอพี่ตั้ม
นะ
ย
ก่อนจ้ะ
นี่คืออ่า
เขาบล็อกจริงหรือเปล่
ส่วนที่เขาจะเล่นนะ
อื
า
ม อืม
สาวแอนสาวแอ
อร่อยฮะ
เขาก็สิสืบแหละ
นบชนห้าถามว่าบล็อกเขาทำไม
โอ้บ่มีบ่มี
เขาไม่ได้บล็อกนะคะ
ก็สิถามว่าเขาก็สิไปอัน
บ่เคยบล็อกไข่ จ้ะ
บชนห้า
เที่ยวไป
Google บล็อกหรือเปล่า
ไปไก่สั่งนั่นละสิไปพยายามไปถามว่าอันผู้
บางที Google ก็บล็อกเองนะ
บางทีไอ้นั่นอะแบบอยู่ดีๆข้อความลบหมดเลยก็มี
ใดเป็นคนจ้างเจ้ามาจังสี่เนี้ยไปก่อกวนสั่งน่ะแหม่
แมน
อืม
บ่แมนเฮา
เข้าใจบ่คะพี่น้อง
บ่มี
เพิ่นก็เลยแตกสะตอนนี้นะคะ
อุ้ยดู มาดูแดงจังกึมสองร้อย
นักข่าวมาก็เลย อันมุงแตกนะคะ
พี่ไรพี่ไรวันสวัสดีค่ะพี่บุญเพ็งสวัสดีค่ะ
ก็คือหนึ่งนะคะเราต้องให้เกียรติท่านผู้ใหญ่ใจดีเพราะว่าท่านไม่อยากออกสื่อไม่อยาก
หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้
นี่นะคะ
หน่อไม้
เปิดเผยตัวเนาะ
ก็ไดจังคึมก็ทำการ
ถ้าเราพูดอะไรไปเดี๋ยวมันจะ
อ่า
ก็คือ
กระทบถึงท่านด้วยนะคะ
แกะหน่อไม้นะคะแกะหน่อไม้
เหตุการณ์เมื่อกี้น่ะคือกำลังกำลังทำอยู่ดีๆเนาะ
สองคือพี่ตั้มก็ไม่ชอบอยู่แล้วค่ะออกสื่อ
พอ พอนักข่าวมา
นะคะ
พากันกระจายหมดเลย
ก็ขอเออถ้าถ้ามีสื่อมาเยอะๆก็
เอ้ย โอ้ย
เขาจะขอพักงานแบบนี้แต่ว่าถ้าเขาทำเขาทำถึงค่ำถึงมืดนะคะ
กลัวลุงดังไปทั่ว
ไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราจะอู้นะ
นะ ระวังนักข่าวเล่นประเด็น ตรง หน้าบ้านโอ้ไม่เป็นไร
พี่ของข่อยเรื่องของข่อยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่หรอกค่ะมันจะเกี่ยวกับลุงพลนะตัวนี้นะ
คือคือตอนนี้น่ะ มันอะไรทำอะไรมันก็เป็นไปหมดเลยเอฟ
อ่าเขาจะเล่นลุงพลว่า
ซี
ทำไมมีตังมาทำรั้วทำอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แหละ
ทำอะไรก็ผิด เมนทำอะไรก็ผิดหมดเลยอยากกิน
เนาะ
อยากกินเนาะ
เรื่องที่ก็คงไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าเราก็ปรึกษากับพ่อแล้วอะไรแล้วเนาะ
จ้ะพี่เบญจวรรณ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวคุณเดชจังกึมจะพาไปหาหน่อไม้
ใช่นะ
ที่ในสวนพี่พอลลี่นะคะจะได้รู้ว่าเฮ้ยหน่อไม้มันเยอะไหม
<laughs> เราเช็คแล้วนะคะเรื่องที่ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ
เนี่ยหามันนี่หูตะกร้าหนึ่งเลย เอฟ ซี นี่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 หน่อไม้นี่
แต่ว่าเขาก็จะเล่นลุงเรื่องเรื่องเนี่ยเรื่องเรื่องตังที่เอามาทำเนี่ยนะคะ
แล้วก็อร่อยด้วย วันนั้นกินแล้วอร่อยมาก ก็เลยติดใจเลย
น่าจะประมาณว่า
แล้วมัน ชอบแบบหนอนเล็กๆอร่อย
ทำไมมีตังเหมือนตอนนั้นอ่ามีตังซื้อที่ว่านว่านซื้อที่หมดแถวนี้อะไรประมาณนี้นะคะจะ
นี่หน่อเล็กๆแบบเนี้ย หวาน ไปด้วยนะน้องแอนได้ไปเลยพี่ไหมแก้วนี่
มันจะประมาณนี้แหละ
นี่แบบนี้มันหวานมากเลยนะ
เดี๋ยวก็ มันจะเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนี่แหละค่ะ
น้องแอนทำ
คิดอย่างนั้นนะ
ใคร ใครว่านี่มาบอกมาว่าต่อหน้านี่เลย
จ้ะแกงเปิดแอนจ้ะ
ไม่เขาบอกว่านักข่าวจะจะไอเล่นเรื่องอะไร
จ้ะแกงเปิดเนาะ แต่ว่าแอด
โอ้ยมัน
ที่มา
แอนจะ
ผามืดแท้
ถ่ายอ่ะ
ต้มจิ้มน้ำพริก
ถ้าถ่ายเขาเล่นถ้าเล่นเรื่องที่นะเล่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามีอันเอกสารสิทธิ์อยู่
แอดแอนชอบกินน้ำพริกมากกินข้าวได้เยอะ ยิ่งแกงหน่อไม้ก็ยิ่งอร่อยมากอร่อย
บอกบอกเขาถ้าจะเล่นอย่างนั้นมาชี้หน้าพูดตรงหน้าเลย
เนาะโอ้อ้าว อ้าวเดี๋ยวโยนไปทางกล้องเลย
แต่ว่าถ้าถ้าคิดพี่คิดว่าถ้าเขาจะเล่นเขาจะเล่นเรื่องอ่ะ
เอฟ ซีรับเด้อหนึ่งสอง
อ่ะทำไมมีตังมาสร้างมาอะไรใครจ่ายให้อะไรประมาณนี้นะมากกว่า
อยากไปด้วยจังเลยชอบมากหน่อไม้เห็นไหม น้องแอนดูแลตัวเองด้วยจ้ะจ้ะ
บอกไปไม่ได้ไม่ได้เอาตังพ่อเอาตังแม่มันมัน
เดี๋ยวคืนนี้ก็จะอยู่เวรเด้อ
ข่อยบ่บอกข่อยพอมาออกสื่อ
คืนนี้จะอยู่เวรเพราะว่าเมื่อคืนแอด
บอกมัน
อันนี้มันอ่อนไหม
ไนบอก โอ้ย
เรื่องของข่อยข่อยสิว่าจั่งซี้เจ้าบ่ต้องมาทายไม่
น่ากลัวมาก อืม
อ่อน
ห้ามออกสื่อข่อยสิว่าจั่งซี้
บอกเขาเรื่องกูตังใครเรื่องกูอย่างนี้
อันนี้แหละยิ่งอ่อนแล้วนี่ขุดจากดินเลยมันดินกบมันไว้
อย่าเสือกบอกงี้
บ่เพิ่นว่าเป็นหยังสร้างคือบ่ไปเฮ็ดเขาสิไป
นี่ฮะกำลังเฮ็ดหน่อไม้กันอยู่
พยายามไป
อันนี้แหละยิ่ง
คุณแดงจังกึม
ไปถามทางสร้างเนาะ
อ่อนเนี่ย
รีบแล้วจ้ะขอบคุณมากจ้ะ นี่ค่ะคุณแดงจึงกึมเพิ่นไปหาหน่อไม้
ก็เราขุดเอาจากดินเนาะ
นี่
ถ้าข่อยกินแล้วมันไอ
แกงหน่อไม้นำเด้อจ้ากินหน่อไม้เออจิ้มน้ำพริกจ้ะอร่อยอร่อย
กล้วยทอดนะคะกล้วยทอดกล้วยทอด
หน่อยลาดตระเวนเราดูแลดีๆเด้อจ้าหน่วยลาดตระเวนจ้ะก็เมื่อคืนก็นายก็ตั้งกล้องไว้เดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะ
แม่ หมายถึงเหมือน
เออยังไม่กล้านอนนะจ้ะ
พี่เนี่ย
คืนนี้เราจะไม่
เมื่อคืนแอดก็
พี่ตั้มเขาออกมาแล้วมาที่นี่
กล้านอนเพราะเมื่อคืนได้ยินเสียงหมา
ถ้าจะ
ต้องนอนแต่หัว
เห่า
ถ้าพี่ตั้มไม่
ได้ยิน
วันเขา
หลับนะ
เสียง
จะมาตอนดึกๆมา
พอลี่จะให้ไป
เออ
ช่วงตี
ทำต่อนะคะ
ประมาณตีหนึ่งตี
สองตีสาม
เออ
สอง
เรากำลัง
ประมาณ
ประมาณ
หลับ
ที่
นี้แหละ
หนูเห็นพี่ตั้มนอน
ประมาณตีหนึ่งตีสองนี่เป็นเรื่องอันตราย
หนูก็เลยไม่อยาก
หนู
แต่
กวน
ก็บอก
จึงกึม
คือไม่
อยู่
กกอกแต่จึงกึมกุ๊กกกอกค่ะสวัสดีค่ะ
บอกเคยเห็นนั้น ไม่เคยเห็นพี่ตั้มนอนกลางวันนะคะ แล้วพี่ตั้มไปนอนกลางวันก็เลยไม่อยากปลุก
หนูบอกอยู่ว่าเขาจะมาตอน
พี่สายชนสวัสดีค่ะ
นะคะเข้าใจพอลี่เนาะ
ดึกหัววันนี้รีบพากันนอน
อืม
ดึกๆก็ค่อยตื่นมาจอก็ไม่เชื่อ
เออเห็นไหมหัววันเราต้องพารีบกันนอนเพราะว่าเขาจะจ่อมาตอนตีหนึ่งตีสอง
คอยอยากให้ผัวคอยได้พักผ่อน เดี๋ยวคนตื่นเพิ่นก็มาเฮ็ด
เราหลับ
มันมา
เองค่ะ
ไง
เราหลับมันจะ
มันมาฮะ
เพิ่นบ่อยู่มัน
มาตอนที่เราหลับ
ไม่หรอกบาง
มือดอก
อืม
บางทีมันมาช่วงห้าทุ่มก็มี
นั่นแหละต่อไปนี้พวกเราจะยังไม่นอนนะคะแต่เราจะนอนแต่เว้นก่อนเรานอนแต่เว้นก่อน
มันต้องแบบ มันนอนแต่เว้นเราก็ไม่หลับอยู่ดีแหละ
พอตอนดึกเราสีบนอนแล้วตอนนี้
ไม่นอนแล้วเหรอ
อืมไม่มานอนแล้ว
ไม่ถ้าเขามา ถ้าเขามาเคาะประตูหน้าต่างหนูจะได้ยินแต่
มาจะอยู่ยามเหรอ คืนนี้จะอยู่
<laughs>
ถ้าเคาะตรงนี้ไม่
ยามใช่ไหม
หยุดทำรั้วแล้วเหรอแอนยังค่ะ
ได้ยิน เหมือนพี่เพชรนะแกก็มา
ถ้าพี่ตั้มไม่
ยัง
เคาะประตูหน้าต่าง
ไม่นอนนะพอ
พอดีเ
นะ
ลี่ก็
ห็นนักข่าว
ทางไหนใช่ไหม
เข้าไป
มากับพากัน
เคาะข้าง
แล้ว
แลน
หลังใช่ไหม
แต่อันนี้นอนเราก็เลย
เออพากันกระจายก่อน
ไม่รู้
เดี๋ยวเพิ่นสิมาถาม
เคาะตรงนั้นแหละหนูก็จะได้ยิน
พอลี่ก็เลยไม่อยากปลุกไม่เคยเห็นพี่ตั้มนอนกลางวันอาจจะเหนื่อยมาก
ถามนู่นถามนี่ถามนั่นคอยเบื่อ เออพี่ตั้มเพิ่นเพิ่
คือหมามันเห่ามันเห่ามา
นะคะ
นเบื่อ
จากนู่นก่อนเลยนะ
เออ
ก็เขามาจากทางนู้น
ค่ะกินโชว์ค่ะ
เออ
กลัวถอกกลัวถอก
รถมารับก็กลับไปทางนู้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กลัวถอกอย่าสู้
ขออย่างเดียวอย่าเข้าไปในสวนยางแค่นั้น
แซ่บ
แหละ
เอ็มยู เอ็น จี สวัสดีค่ะยิ้มให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าเข้าไปในสวนยาง
นะคะ อืม
ค่ะ
ไม่ทันแล้วเข้าไปแล้ว
ตอนนี้ก็แดดบ่มีเนาะ
มันเข้าอยู่แล้ว
เห็นด้วยจ้ะเพราะ
ให้เพิ่นนอนแน่
มันเข้าไปหลัง
เขาจ้า
จังหน่อย
บ้านป้าโซ
แล้วเอฟ ซี เข้าใจเนาะ
เข้าทางนู้นแหละ
เมื่อคืนน่ะได้ยินเสียงหมา
อืม
บัดยามเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดบ่เซาเด้ค่ำมืดดึกดื่นก็บ่ได้เซาเด้อค่ะ
เห่า เออ น่ะ
ให้เพิ่นพักผ่อนแน่นอนจังหน่อยเนาะ ค่ะ
เดี๋ยวคอยจะรีบเดี๋ยวคอยสินอนแต่เว้น
มันนอนไม่หลับ
โทษนะพี่แอน
อืม
เมื่อคืนสี่ทุ่มนะค่อยไปอาบน้ำก็เห็นเจ้ายังไลฟ์สดอยู่
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ค่อยก็ มีอ่
เออมัน
ผลไม้เนาะห่วงสามีใช่ค่ะเพราะว่า
มันสิมาตอนมืดๆสงสัย
เขามาตอน
เออเขา
สงสัย
ดึก
เป็นหัวหลักเนาะเป็นเขาเรียกอะไรวะ
จะได้จ้างรปภกะมั้ง ไม่ต้องจ้างหรอกรปภแถวนี้มี
เป็นหลักของครอบครัวนะคะ
เออ มาต้องเสียตังค์นั่น
ถ้าเป็นเขาเป็นอะไรก็คงจะเอ่อครอบครัวหนูก็คงไม่รอดเนาะ
อืม เอสแอนมืดๆค่ำๆจ้ะนั่นแหละ
คือเอ่อรายได้รายได้ทั้งหมดนะก็มาจากเขานะคะใน
เขาสิมาตอนนั้นแหละ
ก็ค่อยล้างเดี๋ยวเราก็ค่อยล้าง
ครอบครัวพอลลี่นะ เราก็ต้องไอ้นี่ ต้องห่วงเขา
หน่อไม้น่ากินจ้ะ
เพราะไม่ใช่ว่า
นี่ค่ะ นี่เด้อ
เรา เรามองเราเห็นอยู่ตลอดว่าเขาทำงานตลอดตลอดเนาะ
อะไร ไม่คุยกับ เอฟซี
กลางคืนกลางคืน
ก็เล่นตั้งกล้อง
ลงแล้วเหรอ
กลับไปก็ไปลูบเตาเตาเผาถ่าน
ไปอย่างนั้นน่ะคุยได้ไง ตั้งกล้องข้างล่างสิ
ยังไม่ได้นอนเร็วนะคะกลับไปไม่ใช่ว่าได้นอนเลยนะคะก็กลับไปทำงานที่ที่บ้านต่อ
ไม่เป็นไร เอฟ ซีเขาเข้าใจอยู่
ค่ะ
เอฟ ซี แอดไม่ได้ไปไหนเด้อแอดแกะหน่อไม้เด้อ
กลับจากนี่สามทุ่มสี่ทุ่มก็กลับไปที่บ้านก็ทำงานที่บ้านต่อนะคะ
กล้องแอดแอนนะมืดค่ะเอา อ้าว
เอฟ ซี มองเอาเด้อ
มืดบอก เฮ้ยมันมืดบอก
อะไรมืด
เขาว่ากล้องเอสเอ็นมืดบอก
ก็เลยอยากให้ เอฟซีเข้าใจเนาะว่า
นั่นไงมันนึกจะมืดมันก็มืดยังไงพี่ไปตั้งอะไรไว้ล่ะ
คนที่ไม่เคยเห็นพี่ตั้มนอนกลางวันจริง
บอ
นั่นไงเห็นไหม
บอก
ๆเลยไม่อยาก
เออหน้าแดงจังคือมืดเลยเนาะ
ไม่อยากปลุกไม่อยากกวนนะนะให้เพื่อนนอนจนกว่าเพื่อนตื่นแล้วเพื่อน
นั่นไงมันนึกจะสว่างก็สว่างนะพี่เห็นไหมน่ะน่ะ
อ๋อมันเป็น
รู้หน้าที่
มันเป็น
มันเป็น
ค่ะ
ที่กล้อง
อะไรล่ะ
มีความรับผิดชอบค่ะเดี๋ยวเพื่อนลุกมาทำเองนะคะ
หรือเปล่า
ค่อยนะหน้าค่อยดำอยู่แล้ว
กินอีกแล้ว มามากินน้ำกัน
ใช่คนกรีดยางกลางคนกรีดยางไหม
ไม่ไม่ไม่
เอ๊ะคนกรีดยางที่ไหนมันจะขี่มอเตอร์ไซค์มา
คนกรีดยางเขาจอดมอไซค์อยู่ฝั่งนี้
เขาจอดอยู่ฝั่งนี้ เอฟ ซี
อะไรหรอ
โอ้เอาทิ้งก่อนดินไป
ก็คือคน
ผมรู้แล้วเป็นใครแต่ยังไม่เปิดเผยดีกว่า
โอ้มัน เออนะ
อัพอัพ อุบอิบไว้
นี่นะคะก็คือหน่อไม้ที่แกะแล้วนะคะ
เราชุบๆไว้ก่อน
ต้องเข้าไปดูในช่องผม
ที่ปอกเปลือกอีกแล้วนะคะ
เออ
เอาเนี่ยหลอกให้เข้าไปดูในช่องอีกแล้ว
อ่าอืม อืม
เรียกน้ำลายย่อยเรียก
เขาทุก
ค่ะ
เราบ่ฮู้
น้ำลาย
ขอบพระคุณนะคะที่เข้าใจปล่อยให้พี่ตั้ม
นะว่าเป็นใครอ๋อ
อะไรนะ
พักผ่อนนิดนึงเนาะ
เรียกน้ำลาย
เขา
ให้ไปดูที่ช่อง
อ่า หนูเชื่อว่าทุกคนที่เคยดูตั้งแต่คลิปแรกๆหรือว่า
เดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวคืนนี้
นี่นะคะคือการแกะหน่อ
ไลฟ์แรกๆเขา
งาน
ทุกคนจะทราบ
ไม้
เห็นไหมล่ะ
ว่าพี่ตั้ม
แกะเปลือก
ได้คลิป
ก็มีความรับ
หน่อไม้
อีกแล้ว
ผิดชอบนะคะ
ที่แกะออกนะคะ
ได้คลิปอีกหนึ่งคลิปแล้ว
คลิปนอนตอนนี้ก็คลิปเนี้ยอยากกด ให้เขา
วันนี้เอาคลิปมะเมาะแม่แม่แถวนี้แล้ว
ให้เขาตื่นเองเนาะเขาอาจจะเหนื่อยมากนะคะ
คอยปิดกันเด้อระวังก็เห็นหอยคอยเขาก็สิว่าคอยโป๊โป้อีกละ
คุณมี
คอยว่ามีกางเกงขายาว
กะนะคะ กะแก่
นี่นะคะ
ไม่มีสิวไม่มี
อันนี้เดี๋ยวแอดต้องไป
อันนี้ก็
ฝ้า
ล้าง
อยู่นี่
ค่ะแต่
ก่อนเด้
เลยจ้ะ
ว่ามีกะ
อ
นี่ต้องไปล้างนะแดจังกึมก็เป็นคนเป็นคนแกะหน่อไม้นะคะ
เออไปล้างก่อน
เอฟ ซี ดูนะคะก็แดจังกึมเป็นคนแกะหน่อไม้
ดูว่าหลงมันนอนอย่างเดียวนะฮะ
เออใช่เลี้ยงเลี้ยงไว้
เห็นเขาถ่ายต้นไม้เนาะ
อืมดีแล้วให้มันเฝ้า
ตัดภาพมาเทียบหลงหน่อยหนึ่ง
แต่เรายังไม่ได้ทำอะไรต้นไม้ก็ไม่
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่ง
ให้มันเฝ้า
น่าจะเป็นประเด็นเนาะ
อย่าเพิ่งพูด
ค่ะ
เนาะ
ให้ลงมันเฝ้าตอนกลางคืน
เออ
โอ้ยมันดมเด้อ
เอาแบรนด์ให้คุณตั้มและช่างกินบำรุง
สวัสดีค่ะตอน
ใครมามันจะ
ค่ะโอ้
นี้เข้าสู่ช่องแอน
ดมดูก่อน
บ่มีแถวนี้บ่
ชาแนลเนาะ
กลิ่นมันเร็ว
มีแบรนด์ขาย
วันนี้มาดูคุณเดย์กันคืนนะคะ
อืม
ถ้าจะมีอีกทีก็ต้องวิ่งลง
ตัดภาพเที่ยหลงมาหน่อยหนึ่งนะทุกท่าน
หน่อไม้
ไปซื้อเตางอย
แอนเตรียมหนังสติ๊กไว้บ่มีเด้
ไม่น่าเชื่อได้ตั้งหนึ่งร้อยไลค์
ไอ้ยะ
นี่แค่เอาแค่คาราบาวก็พอ มันทองถึงแบรนด์เนาะคาราบาวสิบบาท
โอ้ยถ้ามีหนัง
เป็นยังไง
ก็พอแล้ว
สติ๊กนี่อย่างนี้เลย
พี่น้อง
อะไร
บอกบอก
โอ้หมาเนี่ยน่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้าใจนะคะ
ฮะ เดี๋ยวว่าคนนะ
โอ้
ไม่
หมา
ยคุยกับเธอ
ถ้า
อะไร
ถ้าเอสเอ็นมีหนังสติ๊กนะ
ก็ซื้อสิพี่แอน
นอนห่มผ้า
บอกบอก อย่างนี้เลย เอฟ ซี
เดี๋ยวนี้มันเป็นแล้วคันว่าได้ยัง
โอ้โหเนาะ นึกว่าจะห้าแล้ว
บอกเขาเนี่ยเขาก็รู้แล้ว
ค่ะ
ว่าได้
น่ะ
เอ่อ
หมาค่อยบอก
บอกให้โจร
แจ้งคุณทนาย
เป็นหมา
ดูแล
แล้ว
เบาได้
ตอนนี้กี่
เออ
ค่อยก็แลนเท่านั้นตัว
โมงแล้ว
อืม
บ่ายโมงเนาะ
ฮะ
เขาถามว่ามันพูดได้ยังหมานะมันกี่ขวบแล้ว
คนเล็กต้องเอ่อ ขออนุญาตไปเอ่อเฝ้าพี่
โอ้ยถ้ามันเว้าได้ก็คือสิเสื่องเอาไว้ละโกโก้เอ้ยยานผู้อื่นลัก
สัก หนึ่งชั่วโมง
ถ้าหมาพูดได้ผมคงจะวิ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ขอไปนอนเวรนะคะขอไปเฝ้าเวรสักหนึ่งชั่วโมงเนาะไปพอดีไปชาร์จแบตด้วยแบตโทรศัพท์เหลืออยู่สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ
นี่นะคะก็คือการปอก
ไหลมาราธอนนะคะ
อ่ากล้องด้านในชัดมากจ้ะ
ออกนะคะเอาเปลือกที่แข็งๆนะคะ
ค่ะ
เอาชั้นนอกออกนะคะ
ค่ะพอดีตื่นก็ตื่นพร้อมกันกับพี่ตั้มเนาะเดี๋ยวเราจะ
นี่นะคะเป็นการลอก ลอกเปลือกหน่อไม้
พี่แม่สวัสดีค่ะ
รายงานสถานการณ์
ออกนะคะ
พร้อมกันกับพี่ตั้มเนาะ
จัดเวรกันเฝ้าน้องเอ็นจ้า
โอเคนะคะขอลงไลค์นะคะขอบพระคุณสำหรับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปนอนแหละเอฟซีเนาะ
ห้าพันเก้าสิบสองไลค์นะคะแล้วก็หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบพระคุณนะ
จ้ะ เดี๋ยวคืนนี้สิลาตระเวนเราด้วยพี่น้อง
เจ้าศิลาใส่ล่ะ
คะขอบพระคุณมากๆค่ะขอ
จ้ะ
ใช้คำว่าให้ไล่สดดึก
อนุญาตลงไลค์ค่ะ
อ๋ออะไรอยู่ที่บ้าน
อะไรอยู่ในบ้าน ถ้าไลฟ์อยู่ที่บ้านได้อยู่ไม่ไม่ให้ไลฟ์ข้างนอกนะ
ไลฟ์อยู่บ้านใด เขาไม่ได้ให้ไลฟ์ข้างนอก
เขาไม่ให้ไลฟ์ข้างนอกไลฟ์ข้างนอกให้ถึงแค่สองทุ่ม
เออ
เขานี่คือใครอยากรู้มากเลย
อันวันนั้นแม่ผู้ใหญ่เขาพูดอยู่เนาะใช่ไหม
เขาคือประชามติแล้วเหรอ
เขาว่าจังสัน
ไม่รู้ยังไง
เราก็ไม่ได้สองทุ่มเราก็ไม่ได้นี่
ถ้าเกิด
ก็ไม่เลยไม่รู้ยังไงเพราะเห็นแม่ผู้ใหญ่เขาพูดวันนั้นนะ
ถ้าเกิด ไล่ออก ถ้าเกิดไล่ออกนอกบ้านแล้วมันจะเกิดอะไรหลังจากสองทุ่มมันเคอร์ฟิวที่กกอกอย่างเดียวบอก
จัก
บอกฮู้ได้ก็ต้องเว้ากันคือกันต้องเรียกกันประชุมกันใหม่เด้อเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง
ต้องถาม
ค่อยสิงง
แต่จิมมี่นุ่น
เขาอาจจะเคอร์ฟิวบ้านกกอกที่เดียวที่ที่เดียวในโลก ที่เดียวในประเทศ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไปได้ เมื่อคืนผมไลฟ์สดเอฟ ซี เมนมาบอกให้เข้าบ้านเข้าบ้าน